อูยุอัญญะจับจูดทัวร์ สวัสดีครับ BarBeam Channel อุยุอัญญะจับจูดทัวร์ อี พี นี้เราจะพามาที่ เราจะพาไปน้ำตก วังตะไคร้นะครับ ที่นครนายก ตอนนี้เราอยู่ บ้านนาแก่งคอยอันนั้นล่ะ เอามาจากสระบุรี ตอนนี้กำลังสีเข้าบ้านนาแก่งคอย กำลังสิเข้าสู่นครนายกครับ พาไปเล่นมันนี่อากาศร้อนมีแดดครับสิพาไป เล่นน้ำตก สมาชิกในรถก็คือเก่านั่นแหละคนผู้เก่านั่นแหละ นี่สวัสดีกล้องหน่อยนะลูก
สวัสดีค่ะก็ก่อน
ว่าสนใจแล้วสมาชิกในรถ โชเฟอร์คนเดิม นี่โอ้สวยสวย
ยังจุดง่ายๆ
พาไปกินข้าวปลาไหม ข้าวปลาอีหลีเนาะไปแบบ บ้านๆเลย ซื้อของไป กินเอา สวย มองหันว่า แดดออกมันวะอากาศดีตอนนี้เห็นวะเมฆฝนมาแล้ว โอ้ เออฝนก็ฝนแล้ววะ <laughs> คน มากับฝนเนาะ นี่ โอ้ยคือ ครึมฟ้าครึมฝน นี่พาไปเล่นน้ำ มาแล้วเมืองเนี้ย ดำคีมี ข้างหน้าอาจจะ ว่าซ้ำมันนี่หรอกนะ <laughs> ไปไปเล่นน้ำเล่นน้ำใจมันหักเนาะ อันนี้คืออะไรอ่ะ บวกลบนี่ อ่าเมื่อกี้เราเจอปัญหาฝนลงนิดหน่อย ฝนตกนิดหน่อย ตอนนี้เลย บ้านหินกองนะวะ อืมแก่งคอยแล้วก็นครนายกเลี้ยวซ้าย
คือเฟียดนะ
ไก่ย่าง
เธอขึ้นแล้ว
ไก่ย่างไก่หมุนวิเชียรบุรี เต็มเลยว่ะ
แรกก็นึกว่ามัน
อ่า หอมหอมปลาร้า <laughs> โอ้ น่ากินจัง หอมมาก เออ ในร้านก็ได้นะนี่มีไอ้ที่นั่งด้วย ดูปลา <laughs> ขอถ่ายหน่อยนะครับ โอ้ ตัวใหญ่มาก จัดไปแล้วสองดอก หอม หอมหอม ขนมจีนไม่เอาเหรอ ขนมจีนเอาไหม
ไม่เอาครับ
คนอื่นไม่กินเหรอ
ข้าวเหนียวเท่านั้น
ทำไมอ่ะ
เข้าครับ
ขนมจีนก็เข้าเหรอ หอม อืม ไม่เคยกินนะอยากลอง <laughs> ไม่เคยกินตำหอยดอง อยากลอง ได้จานพลาสติกแล้วใช่ไหม
ไม่รู้
เอาเมื่อกี้ได้
เมื่อกี้พี่ใส่จานพลาสติกให้หนูไม่ใช่คนให้ช้อนช้อน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
น้ำตกนางรอง น้ำตกสาลิกา ไอ้ไปน้ำตกยัง เลี้ยวขวา โอ้เหมือน โอ้นี่มีหมองท่องเที่ยวหลายเลยไปยาวเลย อืมขายผลไม้ข้างทาง ปิ้งไก่ของขายหลายข้างทาง ว่าว่าตายอ่ะ นี่อย่างเว้ย โอ้ห่วงยางห่วงยางเอามาเก็ตใช้ใช้ห่วงยางแตกมาแล้วห่วงยาง เอ็นป่า อ้าวอันนี้มันโอ้ภูเขาเขามาไกลๆแล้วเออมานี่ใจฝนบ่ตกแดดดี ไม่ยอมแดดดีแล้วเนี่ยปีศาจต้นปีศาจ โอ้ ร้านขายอาหารเลยเนี่ย โอ้เหลือว่าถือเลยตลาดสดก็มี มีซูซี่ด้วยซูซี่ ชมนก คืออะไรเอ่ยโอ้บรรยากาศน่านั่งมากเมื่อกี้นี่ นี่นี่ขับรถนี่ขี่มาดิ ขี่ไปไหนละวัน
เมื่อกี้โอ้โหคนผ่านเราเที่ยวยังไงเขาเที่ยวยัง
นะ ป๊า บ
เขาไปที่แบบแก่
โอ้
นายขึ้นเขาหรือมั้ง
ตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นอะไรถนนอะไรเนี่ย
นั่นแหละ
เนาะบรรยากาศดีมากวิวงามเลยโอ้ช้างช้างเก็ต อืมนี่แหละตรงที่มีช้างนี่แหละขับมาอย่างนี้เนาะ อืม สองข้างทางนี่มีแต่แน่กิน แต่ย่างวิเชียรไปย่างก็มีแต่วิเชียรแต่ ร้านได้กับวิเชียร สวยสวยสวย เดินทางกันไปยาวๆไทย กันไปยาวๆอีกเรื่องนั่นแหละ สวยสวย อะไรยังไงล่ะ รีสอร์ท โอ้รีสอร์ทก็เยอะ
เลือกเราจัง
โอ้มอง ไหนไหนนี่เหรออ๋อ เป็นไหนท่องเที่ยวเนาะสถานที่ท่องเที่ยวเนาะยังไงลองแกงเต็มเลย วันละประมาณจังหวัดไหนลองแกงเก็ตลองแกงมา โอ้ยร้านผลไม้เอาไหม นั่นไงเราเจอแล้ว วังตะไคร้ โอ้บรรยากาศนะวิวดี นี่นี่เดี๋ยวไปเลยอุทยานวังตะไคร้ แล้วขับไปเลย
ถามยัง
เดี๋ยวค่ะค่ะค่ะ
ห้ามนำอาหารสิ่งของมาขายในวังตะไคร้
อ๋อ มาขาย เอาไว้ละ
ไม่ขายมั้ย
เรายังไม่ถ่ายเจ้าหน้าที่เขานะครับ ไม่ถ่ายเจ้าหน้าที่เขา ใช่ครับ ร้อยห้าสิบบาทครับลันคันหนึ่งทั้งคันเลย ขอบคุณครับ
แต่ว่าเกินแปดคนเกินแปดคนสิบเพิ่มอีกคนละสิบบาท
แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าในรถเรามีกี่คนคนนี้ก็สองแล้วนี่ครับ ไปไปร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งคันนะครับ มีกี่คนนี่เรามากันห้าคน
อืม เป็นไงคุณ มาเจอต้นไม้แล้วรู้สึกยังไง
ดีมาก
เยี่ยม
เขียวชุ่มฉ่ำ
ชอบมากเลย นี่ไงเสื้อผ้าเนี่ย
ซื้อว่าล่ะ
เสื้อ
ที่จอดห่างเรื่อยไป
ไปไปเดี๋ยวเราไปซื้อเสื้อผ้ามาเปลี่ยนกัน มามาเดี๋ยวเราซื้อเสื้อผ้าแป๊บนึงเนาะ เอามาหอดแล้ว
เรียนมาน้ำเขาบอก
ว้าวโอ้คนเยอะ
เรียนนี่มึงเว้ย
คนหลายเอาหมองบ่ค่อยมีคนแน่ดิได้ ได้กินเขาวนี่บอกกับพี่น้อง หามาจอดหามาจอด
ไปข้างในอยู่เล่นน้ำเขาบอกตรงเขาเนาะไปเรื่อยๆตามทางเขาหมด
อืมต่อไป เลือกได้ทั้งหมดเลยใช่ไหมเล่นได้ทั้งหมดทั้ง
ได้เบิร์ดบ่มีหมองหาม
อื ม
ลูกบวกมองมันเลยนะ
หมวกกล้วย
เจ้าต้องเบิ้งมองเป็นตะเล่นน้ำมองอย่าว่าบ่มีคนเลยมันบ่เล่น
เออเอาแบบว่าหลายโอ้อันนี้ก็บ่เป็นตะเล่นไหลแห้ง เย็ดกับไปน้ำน้ำโอ้ไหลแห้งค่ะ
มันน้ำแห้งอีหลีมันกำลังน้ำมา
นี่ก็ได้นี่เล่น
แต่ว่าตอนเข้ามาเชื่อว่าตอนเข้ามาตอนนั้นน้ำก็ไหลไปเลยเนาะ
เออโอ้ยน้ำไม่นี่เห็นปะ แต่นี่มันไหลแห้งเลยนี่
มันเป็นตะยาน
เออ อ้อมไปฟังพุ่นฟังไปเบิ่งฟัง
นี่บางนี้ก็ได้ด้วยนี่หรือว่ามันบ่งาม
มันลึก
อ๋อ
น้ำมันลึก
เออเออเออ โอ้นี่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 
นี่แห้งๆขึ้นไปเทิงกว่าแล้วมึงเห็นน้ำ
นี่เดี๋ยวเขาก็เล่นอยู่น้ำฟังอะไรเขาก็เล่นเลิกดอกนี่เดี๋ยวน้ำสมัยน้ำเกี้ยเล่นอะไรวะ
อ้วนกูนี่แหละสิเล่นบ่ได้สิไปน้ำน้ำ
เอากับเล่นน้ำอีป่าแล้วเนาะ
ไปกูฟังมึง
นี่นี่นี่
น้ำมันสอกเข้าไปแบบติดฟังแต่ว่า
นักท่องเที่ยวเขาก็มานอนเล่นโอ้อากาศดีอากาศดี โดโด
กูน้ำมันแห้งเลยว่ะ กูสักไข่กูแห้งมันถึงแห้ง
ได้อยู่บ่ <laughs> อุทยานด้วยเนี่ย
ผมเงิน
อืม ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ สวยสวย เป็นไงคะผู้จัดการสวยไหม งามกว่าตะเกียบที่เข้ามาเลย ตะกี้ที่เข้ามามันยังหกหกอยู่เลยอ่ะ
คนร้าย
โอ้ ทางหนาทางหนามันกับมีสะพานเนาะมันเป็นสะพานไปเนาะ
เออผ่านผลผ่านผลฟังผล
โอ้ ต้นยังนี่ต้นปาล์มต้นยัง <laughs> โอ้ บรรยากาศดีได้ย่ามขึ้นเป็นตะยุ่งหลาย ได้สวยอยู่ โอ้ตอนนี้บ่ายสองครึ่งเหรอ
พี่อามาท่านพอดี
<laughs>
อืม ยังไงยูเทิร์นที่ยูเทิร์นได้ เออมีเจ้าหน้าที่ทุกจุดเนาะแบบนี่มีมีแต่ป้อมอะไรไหม
คุณน้องไปบนน้ำตามฟังผมนะ
จ้าจ้าเออเออเออ นี่ถ้าใครไม่มีเสื้อผ้าไม่มีอะไรก็ ไก่ย่างส้มตำอาหาร
เงินพูดลองสะพานอยู่นี่ลงมาอยู่ไหนลง
โอ้เต็มเลยนะโอ้ลายตาลายตา
มันก็มีเด็กน้อยเขาเรียนในพุทธมองกันละ
อืม อืม เป็นนางแก้วเราไปลองที่เราเนี่ยมันจะล่างที่เล็กหน่อย ยาวๆไปเลยที่นี้โอ้
เป็นไง
นะคะ
<laughs> เดี๋ยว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 เราขนของก่อนเนาะไปไปลงไปเล่นน้ำก่อนมาถึงเล่นน้ำก่อนร้อน โอ้โอ้ <laughs> น้ำเย็นไหม น้ำเย็นเลยเหรอไปลงไปเลยลงไปนู่น โอ้ย ไม่เย็นเท่านิวซีแลนด์หรอก อะไร ปิงบ่ บ่แม่นดอกไปย่างไปผุ่นมันยังบ่มี เย็น โอ้น้ำเย็นนะ น้ำเย็นดีน้ำเย็นดี อืม ตรงที่มาเล่นเลยนะนี่อู้น้ำเย็นมาก อุ้ยลึกแล้วลึกแล้วมาตรงนี้ ไปไปเดินไปนู่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดินไปตรงนู้นก่อน ดูดูดู เที่ยวมานั่นของเรานั่งอยู่ตรงนั้น นู้นคนสวยเขา
สวยกำลังเปลี่ยนชุดว่ายน้ำ
เขียนชุดอยู่ ไปลงไปเลย เดี๋ยวล้างหน้า ถ่ายมาให้หน่อยเนี่ย
ถ่ายยังไง
ล้างหน้า
นี่ ตามมาเลยค่ะ อะไรค่ะไปเลย
ไหลมาเลยครับไหลมาเลย โอ้ เดี๋ยวลงแค่ครึ่งก่อนนะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปกินหน่อยข้าวกันก่อน โอ้ยไปเมื่อไหร่เนี่ยท่าน ไปกินข้าว
โอ้ยเยอะ
อ่ะกินข้าว แก้วอยู่ในถุง ครับผมBarBeam Channel สวัสดีอีกรอบ ก็ขออนุญาต นั่ง แบบนี้เนาะ <laughs> พื้นมันไหนสิเป็นคุค่ะ มันหาหมองนั่งยากขออนุญาตนั่งแบบนี้เนาะมากินข้าวปลาอากาศดีดี เขียวชอุ่มอากาศดี กับข้าวก็มีปลา มีตำบักหุ่งไก่ย่างนั่นล่ะ ทำนี้กินง่ายๆ โอ้มีความสุขหลายเฮากินกัน นี่เนาะนี่ก็เปิดถุง กำลังสิพากันกิน <laughs> กินแล้วก็ไปเล่นน้ำต่ออีกเทื่อหนึ่งเนาะ อากาศเย็นน้ำเย็นแฮง น้ำเย็นมากๆ อ้าวกินกันไปเรื่อยๆครับ แล้วก็กินกันต่อไปยาวๆนะครับ ไม่อยากตัดคลิปออกเยอะเลย ก็เลยต้องนานหน่อยนะ คลิป อี พี นี้ ปลาตัวใหญ่มาก ตัวปลาช่อนตัวร้อยแปดสิบ ตัวใหญ่มาก ไก่ย่างตัวละเท่าไหร่จำไม่ได้ ร้อยกว่าบาท ใช้ได้นะ อาหารบรรยากาศดีด้วยแหละ วิวสวย ได้นั่งกินข้าวฟังเสียงน้ำตก โอ้ยสุดเท่านั้นล่ะพี่น้อง เอากินกันไปยาวๆว้าวโอ้ยกินคำใหญ่อุบาทเนาะ เอาไปกินกันต่อไปยาวๆครับระหว่างเรากำลังกินข้าวอยู่เห็นไหมเห็นไหม มีผีเสื้อบินมาเกาะโอ้ยธรรมชาติสุดๆนู่นนู่นเห็นไหมอืมนั่นน่ะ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 เป็นธรรมชาติสุดๆโอ้ยหาที่ไหนเนาะถ้าไม่ใช่ประเทศไทย <laughs> โอ้ยกินกันต่อโอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บมีหอดไอ้ผีเสื้อมีธรรมชาติฟังเสียงน้ำตกเดี๋ยวเราสิหาน้ำไอ้เก๊กฮวยมากินเนาะน้ำงัวเขาน้ำงัวเขาเย็นเย็น
แต่ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะหรือว่ายังไม่ โอ้ไม่กัน ไปเดี๋ยวลองแกงข้าวหลังเนี่ยยังไงเหมือนเราล่มเลย แล้วเนาะ เดินมาไกลแล้วเดี๋ยวน้ำมาไปง่วงยางเนาะคือพุ่งละ เขาอยากเรา นี่กันหวัง จำน้องไงแล้ว
เอา ได้ปะ
เขามาคำบุญเนาะ แบบนี้แบบนี้มันต้องมาแบบ
เอ้าก็ยังว่าจับจูดเนาะอุญุอะยะจับจูดทั่วเนาะคิดอยากสิมาก็มาเลย
ไปลองเรือ
อันแรกไปลองเรือเนาะตอนนี้
นี่ลองห้องยาง
อืม อืมตำมัน หอย ปูปลาร้า นี่ละแซ่บเดี๋ยวจังไรไป จบเลยนะคะ
ไปไม่ได้
พีนี้ชมกันยาวๆนะครับ พอดีว่าเล่นน้ำแล้วลืมปิดคลิปก็ เจอกันใหม่คลิปหน้า BarBeam Channel อูยุ๊อาย๊ะจับจูดทัวร์ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ